ทำนายดวงชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีน ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนของทุกปี ท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศี ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด กรุณา กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป คลิปนี้เป็นคลิปมืดนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของคุณน่ะในเดือนธันวาคมเนี่ย ถือว่าเป็นช่วงที่คุณน่ะพยายามทำงานอย่างหนักมาก ท่านที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการเกษตร ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปลาเนี่ย จะได้ผลผลิตเยอะเลยนะ ท่านที่ทำอาชีพพวกเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยง เลี้ยงปลา ปลูกผลไม้ ปลูกพืช ปลูกผักเนี่ยนะ ช่วงเดือนธันวาเนี่ย ผลผลิตไข่เป็ด ไข่ไก่ ดีมาก ได้รับผลตอบแทน คุ้มจากที่เหนื่อยมา หรืออาจจะเป็นช่วงที่จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยแหละ คุณรู้สึกอ่อนล้าทางด้านสภาพร่างกาย ในบางท่านเนี่ยป่วยด้วยโรคร้ายแรง ทำให้สภาพจิตใจเนี่ยเสื่อมโทรม อยู่ในสภาวะซึมเศร้าเฉื่อยชา มีความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันไม่ดี ในบางท่านเนี่ยเป็นช่วงเริ่มต้นครั้งใหม่กับความรักครั้งใหม่ คุณต้องการที่จะแสวงหาสิ่งใหม่ๆให้มันเข้ามาในชีวิต คุณอยากเจอสิ่งดีๆ คุณแสวงหาสิ่งใหม่ๆ อยากมีความสุข อยากมีความสำเร็จ แต่การตัดสินใจของคุณน่ะมันยังไม่ดีพอ หรืออาจจะไม่สามารถก้าวต่อไปได้ หรือกลัวในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ หรือคุณอาจจะคาดหวังกับเรื่องความรักมากจนเกินไป อาจจะแบบคุณอาจจะคาดหวังกับเพศตรงข้ามมากไปอ่ะ แล้วสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีในเรื่องความรัก ช่วงเดือน ธันวาคมเนี่ยคุณจะสนใจเกี่ยวกับ หมอดู ร่างทรง อาจจะได้ไปเจอพวกหมอดูพวกร่างทรงอ่ะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยชอบเข้าวัดชอบทำบุญ บางครั้งก็ทำบุญมากไปหรือทำบุญเอาหน้าไม่ควรทำบุญมากจนเกินไปจนตัวเองเนี่ย ไม่มีเงินจะกินข้าว บางครั้งเนี่ยคุณก็หมกมุ่น และก็ บริหารจัดการ การเงินไม่ดีอ่ะ หนี้สินเนี่ยจะปรากฏขึ้นอีกครั้ง คุณอาจจะเคยไปกู้เงินมา แล้วก็ทำงานใช้หนี้อ่ะหมดไปแล้ว แต่รอบเนี้ยอาจจะต้อง ไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่มมาอีก คนที่เคยให้การสนับสนุนทางด้านการเงินกับคุณเนี่ยคนที่เคยให้การสนับสนุนทางด้านการเงินกับคุณน่ะเขาจะถอนตัวนะ เพราะว่าช่วงเดือน ธันวาคมเนี่ยคุณค่อนข้างจะวัตถุนิยม ฟุ้งเฟ้อ ใช้เงินเกินตัว ใช้เงินมากจนเกินไป บางครั้งก็อาจจะหมายถึงคนที่ เอ่อ บริหารจัดการธุรกิจไม่เป็นน่ะอาจจะอนุรักษ์นิยมมากจนเกินไป ใช้ทำงานแบบคนสมัยก่อนทำอ่ะ ไม่มีการพัฒนาปรับเปลี่ยนให้มันเข้ายุคเข้าสมัยอ่ะทำงานแบบคนสมัยก่อนทำอ่ะก็คือว่าไม่ค่อย ปรับเปลี่ยนให้มันตามทันยุคสมัยอ่ะมันก็เลยทำให้พนักงานอ่ะเขาเบื่อเพราะว่าสมัยเนี้ยบางบริษัทเนี่ยเขาจะให้ work at home ได้ไงก็คือบางบริษัทเนี่ยเขาอนุญาตให้ทำงานที่บ้านได้หรือเอางานสามารถเอางานน่ะมาทำที่บ้านได้แล้วก็พอทำงานเสร็จค่อยเอางานไปเสนอไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศทุกวันสัปดาห์นึงอาจจะเข้าออฟฟิศแค่สามวันสองวันเท่านั้นบางบริษัทเนี่ยอนุญาตให้ work at home อ่ะทำงานในบ้านแล้วก็วิดีโอคอลสั่งงานวิดีโอคอลคุยกันงานที่คุณต้องทำอ่ะ มันเกิดความ ล่าช้า ท่านที่เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยเหมือนคุณน่ะบริหารจัดการไม่เป็นน่ะมันก็เลยทำให้เกิดความไม่เป็นระเบียบ ลูกน้องมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ขี้งกขี้เหนียว ชอบเอาเปรียบ ลูกน้องอาจจะลาออกได้นะ ช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย เหมือนคุณจะมีความสนใจเกี่ยวกับศาสนา อาจจะไปหาพวกหมอดูพวกร่างทรง อาจจะเข้าวัด จะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้น ให้ระวังปัญหาเนี่ย รถเสีย คุณต้องการความช่วยเหลือจากผู้อื่น มี มีปัญหาเข้ามาแล้วคุณน่ะต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่น แต่ไม่มีใครที่จะช่วยคุณน่ะ คุณจะถูกปฏิเสธ คุณจะมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนเงิน การปล่อยตัวมากจนเกินไป น้ำหนักตัวเพิ่ม ความเจ็บป่วย ความปรารถนาไม่อาจจะเป็นจริงได้ คุณมองข้ามสิ่งต่างๆ คนที่คุณคาดหวังว่าเขาจะสนับสนุนคุณเนี่ย เขาก็ไม่ได้สนใจคุณหรือเขาก็ไม่ได้รักคุณน่ะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะคาดหวังการช่วยเหลือและสนับสนุน แต่ว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาก็มีเป้าหมายของเขาอ่ะ เขาก็พยายามทำงานหนัก เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายของเขา โดยที่ว่าเขาก็ทำเพื่อลูก ทำเพื่อครอบครัว เขาทุ่มเททำงานหนักก็เพื่อครอบครัว ซึ่งตัวคุณน่ะไม่ควรไปคาดหวังกับคนที่เขามีภาระต้องรับผิดชอบ คุณอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากคนที่เขามีลูกแล้ว แล้วเขาอาจจะปฏิเสธอ่ะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการทำงานหนักเพื่อครอบครัว การทำงานหนักเพื่อไม่ให้คนในบ้านลำบาก มันจะมีความขัดแย้งบางอย่างเกิดขึ้นนะ คือตัวคุณน่ะจะมีความขัดแย้งกับคนรอบข้าง อาจจะทะเลาะกันแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือก็ได้นะ อาจจะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน ทะเลาะกับคนรอบข้าง ช่วงเดือนธันวาคมท่านสุขภาพไม่ดี สูญเสียกำลังใจ พยายามปกป้องป้องกันแต่ล้มเหลว ความพยาความพยายามในการป้องกันเนี่ยล้มเหลว การต่อสู้เนี่ยพ่ายแพ้ สำหรับท่านที่เป็นช่าง เป็นช่าง งานช่างเนี่ย จะมีคนมาจ้างเยอะ พวกช่าง ช่าง อ่า ช่างประปา ช่างไฟฟ้า ช่างไม้ ช่างปูน จะมีคนมาจ้างงานจะได้เงินจากตรงนี้ ก็ยังมีงานเข้ามานะคะ คนที่ทำงานเป็นสายงานช่างหรือธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ก็ยังมีงานเข้ามาสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านโชคดีค่ะ